รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท ยี่สิบสอง
โอ้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ดีครับ
เป็นไรคะพี่ภูมิวันนี้ดูไม่สดชื่นเลยค่ะ อ่อนเพลียอ่อนเพลียนะคะ
เออช่วงนี้ไม่รู้เหมือนกันนะแบบปวดหัวปวดตัว
อืม
เมื่อเช้าตื่นมาที่ท้องผูกด้วยพี่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าช่วงฤดูบอลโลกอะพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมดูบอลนอนดึก
เปล่าเที่ยวกลางคืน
อื้อหือ
เฮ้ย ดูบอลนะสิเที่ยวเที่ยวอะไรหรอ
เอาละค่ะไม่ว่าจะดูบอลหรือว่าทำงานเวลากลางคืนหรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าหากอ่อนเพลียแบบนี้มีวิธีคืนความสดชื่นให้กับร่างกายมาฝากกันด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องงดอาหารจำพวกเนื้อสัตว์หรือทานให้น้อยเพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยทำให้ระบบย่อยเราทำงานหนักนะคะ
ครับ
ก็จะทำให้อ่อนเพลียไปกันใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเลือกทานอะไรที่ย่อยง่ายอย่างเช่นไข่นะคะหรือว่าข้าวค่ะรวมถึงน้ำผลไม้ก็ช่วยได้ อาหารอ่อนๆย่อยง่ายก็ทำให้เราสดชื่นมากขึ้นนะคะรวมไปถึงเวลาที่เรานอนดึกๆ ร่างกายจะสูญเสียน้ำมากด้วยค่ะ ก็ควรจะทานน้ำให้เพียงพอนอนหลับให้เพียงพอนะคะ แล้วก็งดเครื่องดื่มประเภทคาเฟอีนค่ะ เพราะว่าจะทำให้สูญเสียน้ำมากขึ้น
โอ้โหได้ข้อคิดดีๆอย่างนี้พี่คงต้องไปปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตแล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยกันเลยกันเนาะสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของคนเราผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ
แน่นอนค่ะ งั้นนอนหลังชูรักชูรสแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้มีเรื่องราวดีๆ ติดตามเพียบเลยค่ะ
สมมุติว่าเรามีเพื่อนท้องในวัยเรียนจะแนะนำเขาว่ายังไงดี
ลาออกครับ
ลาออก
ผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อตั้งท้องเนี่ยเหนื่อยนะขอให้เคารพเธอผู้นั้นอดีตแก้ไขไม่ได้เราต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุด
ภาวะของผนังเยื่อบุโพรงมดลูกที่ผิดที่หรือช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยอาการมันจะดีขึ้นขณะที่เราตั้งครรภ์ขณะที่เราตั้งครรภ์นั้นเนี่ยก็คือเราจะไม่มีประจำเดือนถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตรงนี้มันจะทำให้ผนังเยื่อบุโพรงมดลูกที่มันค้างคาหรือที่มันหลงเหลืออยู่เนี่ยมันดีขึ้นไปโดยปริยาย
ค่ะ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว